สวัสดีครับอาจารย์มาเนี่ยหันมานี่นะ นี่จังหวัดไหนเนี่ย
เจียงไฮ้
อันนี้เชียงรายนี้น่านครับอันนี้แพร่ ใช่ไหม มากันตั้งนานตอนนี้เรากำลังจะเดินทางนะครับ
มาจากแป้น่านเจียงไฮ้
กำลังจะเดินทางขึ้นไปพระธาตุดอยเกิ้งนะครับ ก็นั่งรถไฟนะครับตอนนี้ เป็นรถสองแถวนะครับประมาณ40 กิโล นะครับช่องทางเดิน30 กิโลระยะยาว แล้วก็10 กิโลนะครับก็จะขึ้นบนยอดเขาเลยนะครับ บรรยากาศนะครับแดดร่มลมตกนะครับ ที่อำเภอฮอดเรากำลังเดินทางไปเขตอำเภอดอยเต่าขึ้นเขาไป ที่พระธาตุดอยเกิ้ง นะครับตอนนี้บรรยากาศในช่วงเย็นนะครับดูดิ จะเจอฝนไหมเนี่ยจะเจอฝนไหมเนาะ ครับตอนนี้ ครับ นี่ดูดิอาจารย์ว่าแล้วเด็กเล่นน้ำกัน
มาตรงนี้กันมามันแบบให้เด็ก ไปก็เนี่ย ไปกับเตรียมตัวเด้อไอ้นะตอนตลาดที่มัน
อ๋อ
ตอนถนนแถวนี้ยังป่า
อันนี้การหาปลา
ลูกหลัง
เด็กเล่นน้ำกันนี่ไง โอ้โห นี่คุณแม่เล่นน้ำกัน อ้าวเวลาเล่นน้ำไม่มีน้ำเล่นเนี่ย
นี่เลยนะครับดูสิครับ ซึ่งผมสามารถที่จะขับรถยนต์ข้ามมาได้นะครับคือดีมีความตั้งใจว่า จะขึ้นไปเก็บบรรยากาศของวัดพระธาตุดอยเกิ้งนะครับ ซึ่งมาครั้งที่แล้วนี้ผิดพลาดไปนิดนึงคือว่าไม่ได้เก็บเป็นภาพวิดีโอ มีแต่เก็บแต่เป็นภาพนิ่งนะครับ แต่มาครั้งนี้ ผมจะต้อง เอารถนั่งโป๊ะข้ามไปนะครับ ซึ่งโอ้มันเป็นอย่างที่ว่า บักกล้าเสี่ยงนะครับเพราะบักเคยมีประสบการณ์ด้านนี้นะครับ นี่ครับดูยอดต้นไม้นะครับ ต้นไม้นี้คือต้นฉำฉานะครับ เมื่อก่อนจะสูงนะครับ ดูดีน้ำเกือบถึงยอดเลย เพราะตรงนี้มันจะเป็นลำห้วยนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะที่ผมชี้ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนจะเป็นลำห้วยมาตรงนี้ ลำห้วยตรงนี้มันจะลงไปตรงถึง นู่นนะครับ ทะเลสาบดอยเต่า ทีนี้ปีนี้น้ำมันเยอะมันก็เลยดัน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 ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นที่น่ายินดีปรีดา กับเกษตรกร เจ้าสวนเจ้านานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ พี่น้องของ ฮอดดอยเต่านะครับ ที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ก็จะได้มีอาชีพเพิ่มขึ้นมาแหม เรือนแพในส่วนของดอยเต่าก็ได้คืนฟื้นชีพขึ้นมานะครับ การท่องเที่ยวอย่างก็จะดีขึ้นนะฮะคนก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจเงินก็จะ กลับมาสู่ ระบบเศรษฐกิจต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ผมตื่นเต้นแต่เลย นะครับ ซึ่งพอปกติถ้าตรงนี้ทางเขาข้ามขึ้นไปนี้ได้ ขึ้นไปปุ๊บมันก็จะเลาะ ขึ้นไป ที่วัดพระธาตุดอยเกิ้งนะครับ นี่ก็ครับวิถีชีวิต ก็กลับขึ้นมานะครับ น้องๆก็มาหาป่ากันนะครับ หน้าที่ยินดีนะครับ โอเคนะครับ กับบรรยากาศ สวยนะครับ ผมจะเอา มุม 360 องศาแล้วกันนะครับ ในจุดที่ยืนอยู่ กระบะท้ายรถนะครับ มันน่าเชื่อนะครับ ว่าปีนี้น้ำจะเยอะมากๆเลย โอเคนะครับทริปนี้ ขอจบสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับแล้วภาพงามของทะเลสาบดอยเต่านะครับ